ในกรณีทีมใดจะประท้วงขอดูบัตรนะฮะ ก็ประท้วงได้นะครับ ประท้วงต่อกรรมการได้เลยนะครับต้องเอาบัตรมาด้วยนะครับ เพื่อจะได้ดูว่าอายุเกินหรือเปล่านะครับ เพราะไม่อยากให้มีการเอาเปรียบกันนะครับ อันนี้แจ้งไปทุกทีมนะครับ สนามสมายซ็อกเกอร์สนามหญ้าเทียมนี้ก็ได้รับ การตอบรับจากเอกชนรวมทั้งส่วนราชการต่างๆอย่างดีนะครับ มาแนวนี้ครับ ส่วนหนึ่งก็คือน้องที่มีเล็งเห็นความสำคัญของเด็กๆในมุกดาหารซึ่ง เด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้าครับต้องก้าวขึ้นมาทดแทนพวกเรานะครับ อนาคตจังหวัดมุกดาหารเราอาจจะมีนักฟุตบอลที่เป็น นักเตะทีมชาติก็ได้ครับ ผมนะครับในนามตัวแทนของสนามครับและผู้ดูแลครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่เห็นทีมหนึ่งครับที่ผมเคยเห็นในรายการคนค้นคนครับ มาแข่งด้วยฮะนั่นคือทีม ปอซิตี้ฮะสีชมพูใช่ปะ ท่านผู้คุมทีมนี้ออกรายการคนค้นคนสองครั้งครับผมถ่ายภาพตัวของท่านไว้อยู่ รวมทั้งการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ถ้าไม่ได้รับการประสานที่ดีจากอาจารย์ต๊อกตบมือคุณต๊อกครูเป็ดนะครับน้องๆ เป็นผู้ประสานทีมมานะครับ ก็จะมีการแข่งขันนี้ก็ได้รับการแข่งขันของเราเนี่ยมีจัดมาหลายครั้งนะครับ สามสี่ครั้งรุ่นเด็ก ก็จะพยายามจัดเรื่อยๆนะครับมงคลมอเตอร์เนี่ย โดยน้องต้นหรือนายจีโรจน์เรืองกิจชัยกุลนะครับตบมือครับพี่ต้นหน่อยครับคนนี้ครับ เอาพี่ต้นกล่าวได้กับน้องๆหน่อยครับ
เตะให้เต็มที่แล้วก็มีน้ำใจนักกีฬานะครับ แล้วก็ฝึกฝนฝีมือไปเรื่อยๆ เผื่อวันหนึ่งจะได้เห็นน้องๆบ้านเราไปอยู่ใน รุ่นถัดๆไป แล้วก็อยู่ในระดับเขตระดับประเทศ อาจจะมีนักบอลระดับประเทศอยู่ที่บ้านเราเพิ่มขึ้นอีกนะครับ
เขาเรียกว่าระเบียบการแข่งขันนะครับเพราะว่าเราก็จัดมาหลายครั้งแล้ว เอาความ ซื่อสัตย์แต่ละคนนะฮะแต่ละทีม ภาพ ทางสนามนั้นน่าจะเป็น รุ่นสิบห้าปีนะครับนำโดยบักเบอร์ดี้ เอาไม่เกินนะครับ